สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คาดว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นหน้าตามะเดื่อฝรั่งอบแห้ง หรือว่ายังไม่เคยลิ้มลองรสชาติของมะเดื่อ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าต้น fig S I G S fig นะคะ วันนี้เราจะมาโชว์การทานมะเดื่อให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง เรามาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่มะเดื่ออบแห้งค่ะ ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เอาลูกนี้ละกัน โชว์ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะ มันจะมีเม็ดเล็กๆอยู่ข้างใน จะเหนียวๆค่ะ ชิมกันเลยนะคะ อืม อร่อยจริงๆค่ะ รสชาติหวาน แล้วก็เวลาเคี้ยวนี่นุ่ม แล้วก็มันมีเม็ดเล็กๆข้างใน เคี้ยวดังกุ๊บกับกุ๊บกับอยู่ข้างใน อร่อยค่ะ ถ้าว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะลิ้มลองมะเดื่อฝรั่งอบแห้งในห้างมีขายค่ะ แต่ว่าถ้าอยากจะได้ผลสดจากเราให้เราส่งไป เกรงว่าส่งไปแล้วมันจะช้ำ เวลาเรารับประทาน มันจะไม่ได้อรรถรสในการรับประทาน เพราะฉะนั้นเรามีกิ่งพันธุ์ขายค่ะ ซื้อไปปลูกเลยค่ะ ซื้อไปปลูกไม่นานก็ได้ทานผลรสชาติหวานอร่อย วันนี้ขออนุญาตไปหม่ำก่อน ถ้าว่าสนใจจริงๆเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ขายมะเดื่อฝรั่งหาดใหญ่ ไปหม่ำก่อนนะคะ บ๊ายบาย